นี่คือน้ำพุร้อนยามเย็น ดูครับ จะไม่เห็นอยู่แล้วป้ายว่าเป็นอะไรเนี่ย โอ้ เรียบร้อย น้ำพุร้อนเวียงป่าเป้าโอ้ย วันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ความร้อนใต้โลกน่าจะเยอะ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันทำไมมันเดือดขนาดนี้
ปิดวาล์วอ่ะ
อะ
วาล์ว
ไอตัวปิดวาล์วนี่นั่นแต่คนไม่อยู่ สงสัยไอคนปิดวาล์วโดนน้ำพุร้อนลวกกลับไปอ่ะ ดู โอ้โห อย่างโหดเลยเนี่ย มันแตกต่อไปอย่างนั้นหมูเหรออ่ะ
น่าจะต่อนี่แหละครับ
เออ
ไม่ต่อปั๊มน้ำนี่เลยนะ ดัน
ดันไปทางเงาล่ะ วันนี้โหดมาก ผมมาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ซาวน่าพี่มา
โอ้
ซาวน่าจริงไหมพี่
ซาวน่าเลย ไม่เห็นหน้าว่าเป็นใครเป็นใคร
มืดแต่มันมืด
อ่ะ ใครจะมีโอกาสได้อบไซเนาะเสาหน้าครับเนี่ยนะหายาก วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น